มีรากพร้อมเรียบร้อย พร้อมลงปลูกเลยนะครับชุดนี้ บงหวานเบอร์9บงหวานเบอร์2แล้วก็เบอร์3ยอดนิยมเลยเบอร์3ครับ สำหรับปลูกขายหน่อก็ต้องเบอร์3นะครับ ต้นสวยทุกต้น มีรากพร้อมปลูกเลยนะครับชุดนี้ นะครับ ชุดเบอร์3ยอดนิยมนะครับปลูกขายหน่อนะครับแล้วก็ชุดเบอร์9ชุดเบอร์2ยอดนิยมเช่นเดียวกัน นั่นเป็นไซส์ใหญ่นะครับไซส์ใหญ่ อันนี้ไซส์กลาง ไซส์เล็กไม่มีครับ ไซส์เล็กผมไม่ได้ทำ ชุดนี้สวยมากครับนี่ครับเหง้าใหญ่มากดู เหง้าใหญ่มากจริงๆ ต้นพันธุ์ก็สอบถามได้เหมือนเดิมนะครับ ต้นพันธุ์ก็คุยกันได้เหมือนเดิมครับ ไซส์ใหญ่มากครับชุดนี้ นู่นนะครับชุดใหญ่ ชุดไซส์ใหญ่ เบอร์9แล้วก็เบอร์2นะครับเบอร์3นี่ครับชุดเบอร์3ยอดนิยม เช่นเดียวนะครับก็คือสังเกตก็คือมีราก พร้อมปลูก ต้องมีรากก่อนนะครับนั่นไซส์ใหญ่ นี่ครับสวยมาก นี่ดู ไซส์สวยเลยนะครับชุดนี้ ต้นพันธุ์แบบเพาะชำมีรากแล้วพร้อมปลูกนะครับสอบถามได้ที่โทรสายตรงหรือว่า add ไลน์เข้ามาได้เลย 093 965 4964 นะครับ สายตรงโทรสายตรง add ไลน์แล้วก็ 0939654964 นะครับ สอบถามเพิ่มเติมด้วยนี่ครับต้นสวยมาก ต้นพันธุ์ก็สอบถามได้เลยนะครับนี่ชุดสวยๆ นี่ครับ สังเกตนะครับมีรากแล้วนะครับมีรากถ้าไม่มีรากก็ไม่ได้ส่งให้นะครับ นี่ครับชุดนี้ โทรสายตรง add ไลน์ 0939654964 นะครับ